ไม่ด่าใคร
ด่าเนี่ย
มันทำอะไรแม่
มึงบอกทางมาเก็บไง ห้องนอนมึงก็ไม่เก็บนะ เสื้อผ้ามึงใส่แล้วมึงก็ไม่เอาลงมากูก็ต้องไปเอาลงมาให้มึงอีกทุกครั้งเลยนะมึงไม่เคยมีอะไรที่มันเป็นความระเบียบเรียบร้อยของลูกผู้หญิงเลยเนี่ยกูกลุ้มใจกับมึงจริงๆเลยมุก
ถ้าแม่ไม่มีลูกที่แม่ชอบแม่ก็ต้องชอบลูกที่แม่มีนะนะ
เบื่อว่ะเบื่อจริงๆทำใจจริงๆทุกวันนี้กูอะ
สู้ๆนะแม่นะเป็นกำลังใจให้
เหนื่อย แล้วก็จับฉลากมาเกิดเลยมึงอะ
ไม่กินมิจะกินอะไร
ชาเขียว
สั่งแล้วฮะจะกินชาเขียว
ชาเขียวที่บ้านก็มี
ใช่
ชาเย็นก็อยู่ในตู้เย็นไงชงไว้ให้แล้ว
ช็อกโกแลตเอาไหม
ช็อกโกแลตก็มีช็อกโกแลตมาจากเมืองนอกเลย
ไวท์ช็อก
ไว้ช็อกก็อยู่ในตู้เย็น
สตรอเบอรี่อ่ะ
สตรอเบอรี่ก็ฟิตในช่องฟิต
โอจิ
โอกิชะคืออะไรไม่รู้จัก
มีมัทฉะ
อะไรแหละ
ไม่ต้องสั่ง ที่พูดมากินให้หมดก่อน เนี่ยโรงพยาบาลวิมุต
ทราบค่ะทานเหล้าทานเอาไม่ใช่ทานเหล้า <laughs> ทานน้ำอยู่แถวแถวข้างๆโรงพยาบาล <laughs> แกลิงจัน
น้ำสีเหลืองคือน้ำมึงอ่ะ
<laughs> มาไหมคะแม่เดี๋ยวพามา ไม่ทานน้ำบ้างเหรอคะ
ไม่ชอบ ช
<laughs>
อบทานน้ำแดงๆ
เอ้ยเป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นกุมารละแม่กู
พูดอะไรก็ได้ไง
ก็ใช่ไงก็เกิดก่อนไปถึงแม่เป็นแม่มึงนี่ไง
<laughs> แม่ย้อนเวลากลับไปได้จะมีวันนั้น
ไม่มี
<laughs>
มุก แม่ไม่เข้าใจมึงเลยนะเนี่ยมึงไปญี่ปุ่นทีซื้อเสื้อผ้าทีหนึ่งไปทีซื้อทีหนึ่ง แล้วมึงก็มากองให้กูซักทุกครั้ง
แม่ถ้าแม่ไม่มีมุกแม่ก็ไม่มีอะไรทำ
โอ้โหกูไม่ทำทุกวันแหละงานกูอะ โอ้โห แม่
ก็เดี๋ยวไปขายไง
อากาศมันหนาว มันต้องซื้อชุดอย่างนี้นะมุกไม่มีแม่งทุกครั้งไป10 ครั้งแม่งไม่มี10 ครั้ง
ทริปเดียวเองแม่มาโถ
นี่เพี้ยอะไรคลิปเดียวหลายคลิปแล้วมึงอะ
แม่ไม่จะพูดคำหยาบรับไม่ได้
อยากกินอากาศต้มน้ำปลา
กากต้มน้ำปลาไม่มีหรอกเขามีแต่กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
ต้มกับผัดก็เหมือนกันยกเดินก่อนแล้วพูดอะไรก็ได้ไง
เหมือนตรงไหนต้มคือต้มผัดคือผัด
แก่ก็แก่นี่ล่องขันหมากก็เยอะตีนกาก็ขึ้น
นี่
มิกมิก
เท้าก็ชา
คุณตีนเลย
มิกมิกมิก
เท้ากับคนเดินขึ้นเขามาเนี่ย
มิกอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนล่องน้ำมา
เขาเรียกล่อง น้ำหมากไม่ใช่ล่องขันหมากเรียกก็ยังเรียกไม่ถูกเลย
กัน ก่อนพูดอะไรก็ได้ไง
ก็ใช่ไงก็เกิดก่อนไปถึงแม่เป็นแม่มึงนี่ไง
แม่ย้อนเวลากลับไปได้จะมีมันไหม
ไม่มี
<laughs> แม่ด่าใคร
ด่าเนี่ย
มันทำอะไรแม่
อีก 150 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพหลโยธิน
มึงบอกทางกูผิดไง
34 แยก 18
<laughs> Baby Boomer กับ Google Map นะคะ <laughs> แม่อย่าพูดคำหยาบนะ รู้ไหมเดี๋ยว FC อ่ะเขาไม่รักแม่
ไม่รักจะรัก
ขวาเข้าสู่ซอยพหลโยธิน
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มันยังไปเชื่อแมปอะแมปอะ
แมปนะแม่ไม่ใช่แมป
เออพูดผิด
<laughs> แม่ FC เขาบอกว่าแม่สวยขึ้นนะ
นี่สวยดี
<laughs> เปลี่ยนมูดไวมาก <laughs> สรุปแมปผิดหรือแม่ผิด แล้วไปว่าแมปเขา
ก็ต้องว่ามันแหละเพราะมันเถียงไม่ได้ไง
จะโทษตัวเองทำไมอะเนาะในเมื่อโทษคนอื่นดีกว่า
ใช่
<laughs> ฟังไว้นะคะทุกคนจะโทษตัวเองทำไมในเมื่อโทษคนอื่นดีกว่า
แต่มันเพราะกูคนสวยไปตามอารมณ์คนสวย
แม่ไม่ได้สวยขนาดนั้น
ยังไงกูก็สวยกว่ามึงอ่ะ
เอ้า แม่สวยกว่ามุกตรงไหน
ฮะสวยไม่สวยกูก็มีผัวก่อนมึงอะมึงยังไม่มีผัวไง
โอ๊ยแม่ แม่ทำอย่างนี้ได้ไงอะ